สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่เอ่อหลายคนอาจจะคิดว่ามันดูเรียบง่ายนะคะ แต่เอาเข้าจริงแล้วกลับซับซ้อนอย่างไม่น่าเชื่อเลย ก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เรามีในมือวันนี้ก็หลากหลายมากเลย มีตั้งแต่บทความจิตวิทยาของจุฬาไปจนถึงแนวทางจากกรมสุขภาพจิต หรือแม้แต่มุมมองเชิงพุทธปรัชญาเลยนะคะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะลองกลั่นแก่นความรู้ที่ทรงพลังที่สุดออกมา เพื่อตอบคำถามว่า อะไรกันแน่ที่สร้างหรือทำลายความสัมพันธ์ของเรา
ครับ ซึ่งพอเราดูข้อมูลทั้งหมดเนี่ย มันมีสมมุติฐานหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ผุดขึ้นมาเลยนะ คือจะเกิดอะไรขึ้นถ้าปัญหาความสัมพันธ์ส่วนใหญ่ของเรา ตั้งแต่เรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างการทะเลาะกับคนรัก ไปจนถึงความรู้สึกอิจฉาเวลาเห็นชีวิตคนอื่นในโซเชียลมีเดีย ถ้าทั้งหมดนั้นมันมีรากมาจากจุดเดียวกันล่ะครับ นั่นก็คือคุณภาพของความสัมพันธ์ที่เรามีกับตัวเอง
ค่ะ มันเหมือนกับเราเปลี่ยนเลนส์เลยนะ จากที่เคยมองปัญหาข้างนอก กลับมามองเรื่องข้างในตัวเราแทน ซึ่งมันก็ตรงกับความรู้สึกที่เราเห็นไปบ่อยเลยในโลกออนไลน์ อย่างในกระทู้พันทิป กระทู้หนึ่งที่เอ่อเจ้าของกระทู้เขารู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าคนอื่นไปหมดทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเรื่องเรียนเรื่องงานหรือการใช้ชีวิต มันสะท้อนภาพสงครามในใจที่หลายคนกำลังเจออยู่เลยนะคะ งั้นเรามาเริ่มสำรวจกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าสมมุติฐานนี้จะจริงแค่ไหน โอเคค่ะ มาเริ่มกันที่จุดที่น่าจะเห็นภาพชัดที่สุดก่อนเลย ก็คือการสื่อสารที่ล้มเหลว ในบทความจากคณะจิตวิทยาจุฬาเนี่ย เขาชี้ไปที่แนวคิดหนึ่งที่น่าทึ่งมากเลยค่ะ เขาเรียกว่า ข้อความที่ สอง หรือ second message
ใช่เลยครับ หรือข้อความที่มันซ่อนอยู่หลังคำพูดของเรานั่นเอง
อืม
ประเด็นนี้คือหัวใจของความเข้าใจผิดเกือบทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะ ตัวอย่างคลาสสิกที่ในบทความยกมาก็คือประโยคที่สมมติคู่รักพูดกันว่าทำไมอยู่บ้านแล้วไม่ดูแลบ้านเลย ถ้าฟังเผินๆนี่คือคำตำหนิชัดๆเลยนะ
ใช่ค่ะ ฟังแล้วแบบ โอ๊ย อยากจะสวนจับไปเลย
ใช่ไหมครับ แต่อันที่จริงข้อความแรกหรือความต้องการจริง ๆ ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเนี่ย มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่ว่า ฉันรู้สึกน้อยใจนะ เหนื่อยจังเลย อยากให้เธอสนใจแล้วก็ช่วยคันบ้าง ซึ่งมันเป็นความต้องการทางอารมณ์ล้วนๆเลย ที่ไม่ได้ถูกพูดออกไปตรงๆ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ แต่เนี่ยแหละคือความท้าทายเลย การจะไปถอดรหัสข้อความที่ซ่อนอยู่เนี่ย มันก็เหมือนการเดาใจเลยนะคะ แล้วมันจะมีความเสี่ยงไหมคะว่าถ้าเราตีความผิด สถานการณ์อาจจะแย่ลงไปอีก
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ และนั่นคือเหตุผลที่แหล่งข้อมูลจากกรมสุขภาพจิต เขาไม่ได้แนะนำให้เราไปเป็นนักสืบถอดรหัส แต่แนะนำให้เรานี่แหละ เป็นคนที่สื่อสารให้ชัดเจนขึ้นแทน
อ๋อ อ
ด้วยเทคนิคที่เรียกว่า I message ครับ หรือการสื่อสารโดยเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง คือขึ้นต้นด้วย ฉันรู้สึก แทนที่จะไปชี้ที่อีกฝ่าย
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าแทนที่จะพูดว่าทำไมพ่อไม่ออกกำลังกายเลย ซึ่งมันฟังดูเหมือนเราไปกล่าวหาเขาเนอะ ก็เปลี่ยนเป็น หนูรู้สึกเป็นห่วงสุขภาพพ่อนะ อยากให้ออกกำลังกายจังเลย จะได้แข็งแรงอยู่กับหนูไปนานๆ โห แบบนี้มันเปลี่ยนจากประโยคโจมตีเป็นประโยคที่แสดงความห่วงใยทันทีเลย
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ มันคือการแสดงความต้องการของเราอย่างตรงไปตรงมา โดยที่ไม่ผลักให้อีกฝ่ายต้องตั้งการ์ดป้องกันตัวเอง มันเปลี่ยนไดนามิกของการคุยเลยนะ จากการเผชิญหน้ามาเป็นการเอ่อร่วมมือกันหาทางออก ซึ่งหลักการนี้มันใช้ได้กับทุกคนเลยนะครับ
จริงด้วยค่ะ พอมาดูข้อมูลจาก Relationships Australia ที่เขาพูดถึงการคุยกับวัยรุ่น ก็คือหลักการเดียวกันเลย คือให้รับฟังเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ของเขาโดยไม่ตัดสิน เพื่อสร้างความไว้ใจ หรือข้อมูลจากสสส ที่แนะนำให้คุยกับผู้สูงอายุ ให้เปลี่ยนจากประโยคคำสั่ง เป็นประโยคบอกเล่า เช่น แทนที่จะบอกว่าอย่าลืมกินยา ก็เปลี่ยนเป็นฉันเตรียมยาหลังอาหารไว้ให้แล้วนะ มันคือการเอาตัวเองออกจากโหมดผู้สั่งการมาเป็นผู้ดูแลด้วยความเข้าอกเข้าใจจริง ๆ
สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ คือเทคนิคทั้งหมดนี้มันมีแก่นร่วมกันอยู่อย่างหนึ่ง คือสิ่งที่เรียกว่า ศิลปะแห่งการหยุดพัก หรือ the art of pausing คือการหยุดคิดสักนิด แค่แป๊บเดียวก่อนจะพูด หรือตอบโต้ตามสัญชาตญาณออกไป มันคือการเปลี่ยนจากปฏิกิริยาอัตโนมัติ ไปสู่การสื่อสารอย่างมีเป้าหมายและไตร่ตรองแล้ว
แต่แต่ไอศิลปะแห่งการหยุดพักนี่แหละค่ะที่ทำยาก เพราะบางทีเราก็พลาดไปแล้ว พูดอะไรที่ทำร้ายจิตใจกันไปแล้ว ความเสียหายมันเกิดขึ้นจริง ความเจ็บปวดมันก็มีอยู่จริง แล้วเราจะจัดการกับมันยังไงต่อล่ะคะ
นั่นเป็นคำถามที่สำคัญมากเลยครับ เพราะมันพาเราไปสู่หัวข้อที่ สอง ที่ยากขึ้นไปอีกขั้น คือเรื่องพลังของการให้อภัย และที่น่าสนใจก็คือบทความจาก iStrong เขาชี้ให้เห็นเลยนะครับว่า การให้อภัยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของศิลปะอันสูงส่งอะไรเลย แต่มันคือเรื่องของสุขภาพล้วนๆ
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้ทำเอาต้องหยุดคิดเลย ข้อมูลเขาบอกว่าการที่เรายึดติดกับความโกรธแค้น มันส่งผลเสียต่อร่างกายเราโดยตรงเลยนะ ทั้งเพิ่มความดันโลหิต อัตราการเต้นของหัวใจ แถมยังเพิ่มความเสี่ยงของโรคซึมเศร้าอีกด้วย พูดง่ายๆก็คือ การไม่ให้อภัยก็เหมือนเรากำลังดื่มยาพิษ แล้วหวังให้คนอื่นตาย
มันคือพาราดอกที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะการให้อภัยมันจำเป็นต่อสุขภาพเรา แต่เราจะทำได้ยังไงในเมื่อใจมันยังเจ็บอยู่ ตรงนี้แหละครับ ที่มุมมองเชิงพุทธปรัชญาจากเว็บไซต์ Study Buddhism ให้เครื่องมือทางความคิดที่ทรงพลังมาก นั่นคือการแยกคนออกจากการกระทำ
ขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ามันเป็นยังไง
คือให้เรามองว่าคนที่ทำผิดพลาดกับเราเนี่ย เขาไม่ได้ทำเพราะเนื้อแท้เขาเป็นคนเลว แต่เขาทำไปเพราะความสับสน ความไม่รู้ หรือเออความทุกข์ในใจของเขาเอง พอเราเปลี่ยนมุมมองมาที่ต้นตอของพฤติกรรมได้แบบนี้ ความรู้สึกโกรธมันจะค่อยๆ เปลี่ยนเป็นความเห็นอกเห็นใจได้ง่ายขึ้น เราไม่ได้บอกว่าการกระทำนั้นมันถูกต้องนะ แต่เราเข้าใจว่ามันมาจากความบกพร่อง ไม่ใช่ความชั่วร้าย
อืม มันไปสอดคล้องกับคำพูดของคุณโอปราห์วินฟรีที่เจอในบันทึกของเราเลยค่ะ เธอบอกว่าการให้อภัยคือการปล่อยวางความหวังที่เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้ มันคือการยอมรับความจริงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันก็คือเกิดขึ้นแล้ว และการยึดติดกับมันมีแต่จะทำร้ายตัวเราในปัจจุบัน
ใช่เลย แล้วต้องย้ำนะครับว่ามันคือกระบวนการ มันต้องใช้เวลาไม่ใช่การกดสวิตช์แล้วให้อภัยได้เลย บทความ I Strong อธิบายขั้นตอนนี้ไว้ดีมากครับว่า มันเริ่มจากการเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดของตัวเองอย่างซื่อสัตย์ก่อน จากนั้นค่อยๆ ตกตะกอนความคิด ยอมรับความจริง แล้วถึงจะก้าวไปสู่การให้อภัยได้ในที่สุด ซึ่งการทำแบบนี้ได้เนี่ย มันคือสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งสุดๆ เลยนะ ไม่ใช่ความอ่อนแออย่างที่หลายคนเข้าใจผิด
พอเราพูดถึงการจัดการความเจ็บปวดภายใน มันก็พาเราวนกลับมาที่จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเลยนะคะ คือความรู้สึกในกระทู้พันทิปที่ว่าฉันยังดีไม่พอ ซึ่งมันเชื่อมโยงโดยตรงกับประเด็นสุดท้ายของเรา ก็คือสงครามในใจเรื่องการเปรียบเทียบและความอิจฉา โดยเฉพาะในยุคโซเชียลมีเดียแบบนี้ บทความจากแคมบัสตาชี้เลยว่า การเห็นชีวิตรักดีๆของคนอื่นในโลกออนไลน์เนี่ยเป็นตัวกระตุ้นชั้นดีเลยค่ะ
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ เพราะการเปรียบเทียบมันคือเกมที่เราไม่มีวันชนะ ในบทความเขาใช้คำเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากว่า มันเหมือนการเปรียบเทียบไก่กับเป็ด คือมันเทียบกันไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้ว เพราะทุกชีวิต ทุกความสัมพันธ์ มีเส้นทาง มีบริบท มีปัญหาหลังบ้านที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง การที่เราเอาชีวิตจริงอันยุ่งเหยิงของเราไปเทียบกับไฮไลท์ที่ผ่านการคัดมาอย่างดีของคนอื่น มันมีแต่จะทำให้เราแพ้
แล้วทางออกจากเกมที่ไม่มีวันชนะนี้คืออะไรล่ะคะ
ก็คือการเลิกเล่นเกมนั้นซะ แล้วหันมาสร้างเกมของตัวเอง ทางออกที่ทุกแหล่งข้อมูลดูจะชี้ไปในทิศทางเดียวกันก็คือ การเปลี่ยนโฟกัสจากข้างนอกเข้ามาข้างใน นี่แหละครับที่มันกลับมาเชื่อมโยงกับสมมติฐานหลักของเราในวันนี้
นั่นก็คือปัญหาการสื่อสารที่ล้มเหลว และความรู้สึกเจ็บปวดจากการเปรียบเทียบ จริง ๆ แล้วมันเป็นแค่อาการของโรคเดียวกัน ซึ่งก็คือการขาดความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง ใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดเลยครับ เมื่อเราขาดความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง เราไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง เราจะรู้สึกว่างเปล่า แล้วเราจะพยายามหาคุณค่านั้นจากสายตาของคนอื่น หรือจากการมีชีวิตที่ดีกว่าคนอื่น ซึ่งมันไม่มีวันเติมเต็มได้จริง และเมื่อเราไม่เข้าใจความต้องการของตัวเองอย่างแท้จริง เราก็ไม่สามารถสื่อสารความต้องการนั้นให้คนอื่นเข้าใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ มันก็เลยกลายเป็นความขัดแย้งที่ไม่มีที่สิ้นสุด
อืม ถ้าอย่างนั้นคำแนะนำที่ปฏิบัติได้จริงและเป็นรูปธรรมที่สุดจากข้อมูลทั้งหมดนี้ ก็คือการหันกลับมาลงทุนสร้างความสัมพันธ์กับตัวเองให้แข็งแรงก่อน อาจจะเริ่มจากการลดเวลาในโซเชียลมีเดียที่เรารู้สึกว่าเป็นตัวกระตุ้น แล้วเอาเวลานั้นมาทำกิจกรรมที่ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองจริง ๆ
ใช่ครับ เมื่อเราสามารถเติมเต็มความสุขให้ตัวเองได้จากภายในแล้ว ความจำเป็นที่ต้องพึ่งพาการยอมรับจากภายนอกมันจะลดลงไปเองโดยอัตโนมัติเลย เราจะสื่อสารจากจุดที่มั่นคง ไม่ใช่จากความรู้สึกขาดแคลน และเราจะมองความสำเร็จของคนอื่นเป็นแรงบันดาลใจได้ แทนที่จะมองเป็นสิ่งที่มาตอกย้ำความล้มเหลวของตัวเอง
ฟังดูแล้วทุกอย่างเชื่อมโยงกันเป็นภาพเดียวเลยนะคะ ตั้งแต่คำพูดที่เราใช้ การเยียวยาบาดแผลในใจไปจนถึงวิธีที่เรามองตัวเองในโลกใบนี้ เอาล่ะ งั้นเรามาลองกลั่นแก่นความรู้ที่เราได้สำรวจกันในวันนี้ออกมาเป็นข้อๆกันดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ ข้อแรกเลยคือการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการพูด แต่คือการทำความเข้าใจความต้องการที่ซ่อนอยู่ ทั้งของตัวเองและของอีกฝ่าย แล้วสื่อสารมันออกมาอย่างตรงไปตรงมา และเข้าอกเข้าใจ
ข้อที่ สอง การให้อภัยไม่ใช่การทำเพื่อคนอื่น แต่คือการมอบของขวัญล้ำค่าให้กับตัวเอง เพื่อปลดปล่อยเราจากโซ่ตรวนของอดีต และคืนพลังให้กับชีวิตในปัจจุบันของเรา
และข้อสุดท้ายที่อาจจะสำคัญที่สุดเลยนะครับ คือรากฐานของความสัมพันธ์ภายนอกทั้งหมด ไม่ว่ากับใครก็ตาม คือคุณภาพของความสัมพันธ์ที่เรามีกับตัวเอง การลงทุนกับความเข้าใจ และการเห็นคุณค่าในตัวเอง คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่าที่สุดในชีวิต มีคำถามหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ให้ลองไปทบทวนกับตัวเองดูครับ ถ้าความสัมพันธ์เปรียบเสมือนกระจกเงา วันนี้เงาสะท้อนหนึ่งอย่างที่เราเห็น และเรามีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้ ไม่ใช่ในตัวของคนอื่น แต่ในตัวของเราเอง คืออะไร คือวิธีที่เรารับฟัง วิธีที่เราให้อภัย หรือวิธีที่เราให้คุณค่ากับเส้นทางของตัวเอง
นี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่อืมท้าทายแล้วก็น่าจะคาใจพ่อแม่ผู้ปกครองหลาย ๆ คนเลย นั่นก็คือการสื่อสารกับวัยรุ่นค่ะ เป็นช่วงวัยที่ซับซ้อนนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก ทั้งความคิด อารมณ์ การแลกเปลี่ยนมุมมองของเรา วันนี้ก็หยิบยกมาจากแนวคิดด้านจิตวิทยาวัยรุ่นนะคะ ซึ่งมันมีคำถามสำคัญอยู่ข้อหนึ่งที่เราเห็นต่างกัน คือเวลาคุยกับลูกวัยรุ่นเนี่ยอะไรสำคัญกว่ากัน ระหว่างการวางขอบเขตที่ชัดเจนเพื่อปกป้องและชี้นำกับการเคารพความเป็นส่วนตัวและอิสระเพื่อส่งเสริมการเติบโต วันนี้ดิฉันจะชวนคุยในมุมที่ว่าการสร้างขอบเขตที่ชัดเจนและมั่นคง คือสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ
ส่วนผมมองกลับกันเลยนะ ผมคิดว่าหัวใจที่แท้จริงมันอยู่ที่ เอ่อการเคารพความเป็นตัวตนและความเป็นส่วนตัวของเขาต่างหาก นี่คือรากฐานที่สำคัญกว่าครับ
คือในมุมของดิฉันนะคะ การสื่อสารกับวัยรุ่นมันต้องเริ่มจากพื้นฐานของความปลอดภัยก่อน ซึ่งก็คือการสร้างกฎเกณฑ์ และขอบเขตที่ชัดเจน หรือที่เราอาจจะเรียกว่าเรื่องที่ต่อรองไม่ได้ค่ะ เราต้องไม่ลืมความจริงทางวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งนะ ว่าสมองของวัยรุ่นโดยเฉพาะสมองส่วนหน้าที่เราเรียกว่า prefrontal cortex ที่มันควบคุมการตัดสินใจ การยับยั้งชั่งใจเนี่ยมันยังพัฒนาไม่เต็มที่ค่ะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมวัยรุ่นอาจจะรู้ทั้งรู้ว่าพรุ่งนี้มีสอบ แต่กลับเลือกเล่นเกมจนถึงตีสองไม่ใช่เพราะเขาไม่แคร์นะ แต่เพราะสมองส่วนที่ควบคุมแรงกระตุ้นระยะยาว ยังทำงานสู้สมองส่วนที่ตอบสนองต่อความสุขเฉพาะหน้าไม่ได้เลย กรอบกติกาที่เราวางไว้ มันจึงไม่ใช่การจำกัดอิสรภาพ แต่เป็นเหมือนโครงสร้างที่ช่วยพยุงสมองส่วนนั้นของเขาให้ทำงานได้ดีขึ้น เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เขาได้ลองผิดลองถูก ประสบการณ์ของเราที่อาบน้ำร้อนมาก่อนเนี่ย มีไว้เพื่อช่วยนำทาง และปกป้องเขาจากอันตรายที่เขายังมองไม่เห็น ซึ่งทั้งหมดมันก็มาจากความรักความห่วงใยล้วนๆ อิสระเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่ต้องเป็นอิสระที่อยู่ในรั้วของความปลอดภัยที่เราสร้างไว้
ครับผมเข้าใจประเด็นเรื่องสมองที่ยังพัฒนาไม่เต็มที่นะครับ แต่ว่าเอ่อวิธีแก้ปัญหาด้วยการเข้าไปควบคุมอย่างเดียว อาจจะกำลังสร้างปัญหาใหม่ที่ใหญ่กว่า นั่นคือการทำลายความไว้วางใจ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับพัฒนาการทางสังคมและอารมณ์ของเขาเหมือนกันนะ ผมเชื่อว่าหัวใจของการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพเนี่ยมันต้องเริ่มจากการให้เกียรติ และเคารพในความเป็นอิสระของเขาก่อน การตั้งกฎที่เข้มงวดเกินไป หรือการตัดสินใจทุกอย่างโดยที่เขาไม่มีส่วนร่วมเลย มันจะผลักให้เขารู้สึกว่าต้องสร้างเกราะป้องกันตัวเอง ต้องซ่อนเรื่องต่างๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตัดสินหรือการลงโทษ แล้วสุดท้ายเราก็จะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับชีวิตเขาเลย การให้เกียรติพื้นที่ส่วนตัวของเขา เช่นการเคาะประตูก่อนเข้าห้อง หรือไม่แอบดูมือถือของเขา และการดึงเขาเข้ามามีส่วนร่วมในการวางกติกาในบ้านเนี่ย มันจะสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของและความรับผิดชอบขึ้นมาเอง เป้าหมายของเราคือการสร้างความสัมพันธ์ที่เคารพซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบผู้ควบคุมกับผู้ถูกควบคุม เพื่อที่ว่าวันหนึ่งเมื่อเขาเจอปัญหาที่ใหญ่หลวงจริง ๆ เขาจะกล้าเดินเข้ามาหาเราไม่ใช่หนีไปจากเราครับ
ฟังดูมีเหตุผลนะคะ แต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยมันมีเส้นบางๆคั่นอยู่ ระหว่างการเคารพความเป็นส่วนตัว กับการปล่อยปละละเลย โดยเฉพาะในยุคนี้ที่อันตรายมันไม่ได้อยู่แค่หน้าประตูบ้านอีกแล้ว โลกออนไลน์มันทั้งกว้างและซับซ้อนมาก การกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์หรือ cyberbullying การถูกล่อลวงจากคนแปลกหน้า เรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นได้จริง การที่ผู้ปกครองจะขอเออตรวจสอบกิจกรรมออนไลน์ของลูกบ้างเป็นครั้งคราว ในมุมของดิฉันมันไม่ใช่การสอดแนมนะคะ แต่มันคือความรับผิดชอบในฐานะพ่อแม่
ครับ
เหมือนกับที่เราอยากรู้จักว่าเพื่อนที่เขาคบหาในชีวิตจริงเป็นใคร การมีกฎที่ต่อรองไม่ได้จึงจำเป็นมาก เช่นเรื่องความซื่อสัตย์ การไม่ใช้ความรุนแรง หรือความปลอดภัยส่วนตัว ถ้าเราไม่กำหนดเส้นพวกนี้ให้ชัดเจน เราจะมั่นใจได้ยังไงล่ะคะ ว่าเขากำลังเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตในโลกที่ซับซ้อนนี้ได้อย่างปลอดภัย
แต่การกระทำที่คุณเรียกว่าการตรวจสอบเพื่อความรับผิดชอบนะครับ ในสายตาของวัยรุ่น ผมกล้าพูดเลยว่า มันคือการสอดแนมที่ทำลายความไว้วางใจอย่างสิ้นเชิงเลยนะ ผมเคยเจอเคสที่ผู้ปกครองแอบอ่านไดอารี่ของลูกสาว สุดท้ายสิ่งที่เจอไม่ใช่เรื่องยาเสพติด หรือเรื่องคอขาดบาดตายอะไรเลย เป็นแค่เรื่องความลับเล็กๆน้อยๆของวัยรุ่น แต่ผลคือ ลูกสาวไม่คุยกับเขาไปเป็นปีเลย ความไว้วางใจที่เสียไปมันประเมินค่าไม่ได้จริง ๆ ครับ ความเสียหายจากความสัมพันธ์ที่พังทลายในระยะยาว มันร้ายแรงกว่าความเสี่ยงระยะสั้นที่เรากังวลมากนัก แทนที่เราจะพยายามควบคุมจากภายนอก เราควรสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรงจากภายใน ให้เขาไว้ใจเรามากพอที่จะอยากมาเล่าเรื่องต่างๆ ให้เราฟังเอง การกำหนดกฎเกณฑ์ก็ควรเป็นกระบวนการที่ทำร่วมกัน ไม่ใช่การออกคำสั่งจากบนลงล่าง เมื่อวัยรุ่นมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ เขาก็มีแนวโน้มที่จะยอมรับและปฏิบัติตามกฎเหล่านั้นมากขึ้น เพราะมันเป็นกฎที่เขาเอ่อมีส่วนสร้างขึ้นมาเอง
อืม ประเด็นเรื่องความไว้วางใจที่คุณพูดถึง ก็นำเราไปสู่คำถามที่ใหญ่กว่านะคะ คือเมื่อความเห็นเราไม่ตรงกันจริง ๆ แล้วเราจะจัดการกับความขัดแย้งนั้นยังไง ในสถานการณ์ที่มันตึงเครียดขึ้นมาจริง ๆ ใครควรจะเป็นคนตัดสินใจสุดท้ายล่ะ ดิฉันยังเชื่อว่าผู้ปกครองซึ่งมีวุฒิภาวะ และประสบการณ์ชีวิตที่มากกว่า ควรจะเป็นคนกำหนดทิศทางในการแก้ปัญหา ไม่ใช่เพื่อเอาชนะนะ แต่เพื่อนำทางไปสู่ทางออกที่ดีที่สุดสำหรับครอบครัว วัยรุ่นเองก็ต้องเรียนรู้ที่จะเคารพมุมมองของผู้ใหญ่ที่มองการไกลกว่า ซึ่งทั้งหมดก็มาจากความห่วงใย ถ้าเรายอมตามอารมณ์หรือความต้องการของเขาไปทุกเรื่อง พวกเขาจะเรียนรู้ที่จะรับมือกับความผิดหวัง หรือกฎเกณฑ์ของสังคมในโลกภายนอกได้อย่างไรคะ
เกิดความขัดแย้งแล้วเราใช้แต่อำนาจ หรือยกประสบการณ์มาข่มสิ่งที่เรากำลังสอนเขาก็คืออำนาจคือสิ่งที่ใช้แก้ปัญหา ไม่ใช่เหตุผลและการเจรจาต่อรอง ในทางกลับกัน มันมีเทคนิคที่นักจิตวิทยาเรียกว่า I message ครับ มันง่ายมาก แค่เปลี่ยนจากชี้นิ้วไปที่ลูก เช่นทำไมลูกกลับบ้านดึกแบบนี้ มาเป็นการพูดถึงความรู้สึกของเราเอง พ่อเป็นห่วงนะที่ลูกกลับบ้านดึก แค่นี้ก็เปลี่ยนจากการกล่าวหาเป็นการเปิดวงสนทนาได้แล้ว หรือบางทีการใช้ศิลปะแห่งการหยุดพักก็สำคัญมากนะครับ เมื่อบทสนทนามันเริ่มร้อนแรงขึ้น การพูดว่าเราพักเรื่องนี้กันก่อนดีไหม เดี๋ยวใจเย็นๆแล้วค่อยมาคุยกันใหม่ มันคือเครื่องมือที่สร้างสรรค์และรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกว่าการพยายามเอาชนะค้าคานกันในตอนนั้นให้ได้ มันเป็นการสอนให้เขารู้ว่าอารมณ์ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายครับ
เมื่อมองไปที่เป้าหมายสูงสุดของการสื่อสารนะคะ ดิฉันก็ยังกลับมาที่จุดเดิม คือเป้าหมายหลักของดิฉันคือการดูแลให้วัยรุ่นคนหนึ่งเติบโตไปอย่างปลอดภัย และมีอนาคตที่มั่นคงที่สุด การสื่อสารจึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการชี้นำ ถ่ายทอดค่านิยม และใช้ประสบการณ์ของเราเพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจส่งผลกระทบไปทั้งชีวิตของเขา การปกป้องต้องมากกว่าการให้อิสระเสมอค่ะ เพราะความผิดพลาดบางอย่างในวัยนี้มันแก้ไขไม่ได้ การสร้างกรอบที่แข็งแรงก็เหมือนการสร้างรั้วรอบบ้านที่ปลอดภัยทำให้เขาสามารถวิ่งเล่น เรียนรู้และเติบโตได้อย่างอิสระและเต็มที่ภายในรั้วนั้น โดยไม่ต้องกังวลกับอันตรายจากข้างนอกเลย
อืม นั่นเป็นมุมมองที่เปี่ยมด้วยความรักนะครับ แต่เป้าหมายสูงสุดของผมอาจจะต่างออกไปเล็กน้อย ผมมองว่าเป้าหมายคือการสร้างมนุษย์คนหนึ่ง ที่สามารถตัดสินใจเรื่องต่างๆ ในชีวิตได้ด้วยตัวเอง และพร้อมที่จะรับผิดชอบต่อการตัดสินใจนั้น การสื่อสารจึงควรเป็นเครื่องมือในการเสริมพลังหรือ empower และสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองให้กับเขา การให้อิสระในการเรียนรู้ แม้ต้องเจอกับความผิดพลาดบ้าง คือหนทางที่จะทำให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์ และแก้ปัญหาเองได้ ถ้าเราคอยปกป้องเขาจากทุกความผิดพลาด เขาก็จะไม่มีวันเรียนรู้ที่จะลุกขึ้นยืนด้วยตัวเอง เมื่อเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว การให้เขาได้ลองตัดสินใจเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ด้วยตัวเอง และเรียนรู้จากผลของมัน คือการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตในระยะยาวครับ
พอเราได้คุยกันมาทั้งหมด ดิฉันก็ยังคงยืนยันในมุมมองเดิมนะคะว่า โครงสร้างและขอบเขตที่ชัดเจน ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความเป็นอิสระ แต่เป็นรากฐานที่มั่นคง ซึ่งทำให้วัยรุ่นสามารถออกไปสำรวจโลกได้อย่างปลอดภัย การสื่อสารที่ให้เกียรติเป็นสิ่งสำคัญแน่นอนค่ะ แต่มันต้องอยู่ภายใต้หน้าที่หลักของผู้ปกครองในการปกป้องและดูแล ซึ่งเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข
ครับ ส่วนผมก็ยังเชื่อมั่นว่าความไว้วางใจคือสินทรัพย์ที่ล้ำค่าที่สุดของความสัมพันธ์ที่จะคงอยู่ไปตลอดชีวิต การเคารพในความเป็นส่วนตัวและให้สิทธิ์ในการตัดสินใจ คือการแสดงความเชื่อมั่นในตัวเขา ซึ่งจะช่วยให้วัยรุ่นพัฒนาไปสู่การเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสามารถ รู้สึกผูกพันกับครอบครัว และกล้าที่จะเผชิญโลกด้วยความมั่นใจครับ
ค่ะ เป็นที่ชัดเจนว่าการสื่อสารกับวัยรุ่นเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน และไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวเลยจริง ๆ การสนทนาในวันนี้ได้แสดงให้เห็นถึงความตึงเครียด ระหว่างสองแนวคิดที่สำคัญอย่างการปกป้องและการเสริมพลัง ซึ่งเอ่อทั้งสองอย่างก็ล้วนมาจากความรักและความปรารถนาดี
ใช่เลยครับ และหวังว่ามุมมองที่แตกต่างกันในวันนี้ จะช่วยให้ผู้ฟังได้นำไปขบคิด และค้นหาจุดสมดุลที่เหมาะสมกับบริบทของครอบครัวตนเองต่อไป เพราะสุดท้ายแล้ว ไม่มีใครรู้จักลูกของเราได้ดีเท่าตัวเราเองนะครับ
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ